สวัสดีค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนเรามี time machine ย้อนไปดูตอนจักรวาลยังเอ่อแบบว่ายังเด็กมากๆเลย แล้วเราดันไปเจออะไรที่มันใหญ่ยักษ์ผิดยุคผิดสมัยมากๆเลยค่ะ นั่นคือสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ มีการค้นพบกระแสเจ็ตวิทยุหรือ Radio Jet ที่ใหญ่มากๆๆๆๆๆในช่วงที่เอกภพเราเนี่ยอายุยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ของปัจจุบันเลยค่ะ ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากบทความกระแสวิทยุเจ็ตยักษ์ในเอกภพยุคแรกนะคะ เราจะมาดูกันว่าไอ้เจ้ายักษ์นี่มันคืออะไร แล้วทำไมเอ่อทำไมการค้นพบนี้มันสำคัญขนาดนั้น
ครับ สวัสดีครับ คือมันน่าตื่นเต้นมากจริง ๆ ครับ การค้นพบนี้
แล้วมันเขย่าความเข้าใจเดิมๆของเราเกี่ยวกับจักรวาลยุคแรกเริ่มยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ
ครับผม
เริ่มกันที่การค้นพบก่อนเลยนะคะ คือทีมนักดาราศาสตร์ เอ็น เอส เอฟ เนี่ยเขาไปเจอเจ็ตวิทยุที่เอ่อยาวถึง สองแสน ปีแสง
ใช่ครับ สองแสนปีแสง
ใหญ่กว่ากาแล็กซีทางช้างเผือกเราตั้งสองเท่า คือฟังแล้วมันเหลือเชื่อมากเหมือนเจอไดโนเสาร์ ที เร็กซ์ ตัวเบ้อเริ่ม เดินอยู่ในยุคที่โลกเพิ่งจะเพิ่งจะเริ่มเย็นตัวเลยประมาณนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อารมณ์ประมาณนั้นเลย คือมันใหญ่และมันเกิดเร็วเกินคาดมากครับ ที่เราต้องเข้าใจกันก่อนก็คือ Radio Jet เนี่ย มันเป็นเหมือนลำแสงพลังงานสูงนะครับ เป็นอนุภาคที่ถูกเร่งจนมีความเร็วเกือบเท่าแสงเลย พุ่งออกมาจากใจกลางกาแล็กซี่บางประเภท
อืม
แล้วพลังงานมหาศาลที่ต้องใช้ขับเคลื่อนเจ็ตใหญ่ขนาดนี้นะครับ มันมันบอกเราว่าต้นกำเนิดมันไม่ธรรมดาแน่นอน
ไม่ธรรมดายังไงคะ
มันต้องมาจากหลุมดำมวลยวดยิ่ง หรือ Supermassive Black Hole ที่อยู่ใจกลางกาแล็กซี่ครับ ที่แบบว่ากำลังกินมวลสารรอบๆตัวมันอย่างมหาศาลเลย
โห นึกภาพตามแล้วอลังการมากเลยค่ะ แสดงว่าพลังงานที่ปล่อยออกมาต้องเยอะมากๆมากๆเลยนะคะ ถึงสร้างลำอนุภาคที่ยาวได้ขนาดนั้น
มหาศาลจริง ๆ ครับ คือเวลามีมวลสารหมุนวน จะเข้าไปในหลุมดำเนี่ย พลังงานบางส่วนมันจะถูกเอ่อถูกเร่ง แล้วก็ถูกปล่อยออกมาตามแกนหมุนของหลุมดำกลายเป็นเจ็ตพุ่งออกมาในอวกาศแบบที่เราเห็นเนี่ยแหละครับ
อืมฮึ
แต่แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าขนาดของมันอีกนะครับ คือช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้น
ใช่เลยค่ะ จุดพีคมันอยู่ตรงนี้แหละ คือการที่มันปรากฏตัวเร็วขนาดนั้นในประวัติศาสตร์จักรวาลใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ในยุคที่แบบทุกอย่างเพิ่งเริ่มก่อตัว มันเหมือนกับว่ากลไกซับซ้อนแบบนี้มันเกิดขึ้นแทบจะทันทีหลังบิ๊กแบงเลยเหรอ มันดูไม่น่าเป็นไปได้เลยนะคะ
ใช่ครับครับ คือในทางดาราศาสตร์เนี่ย การที่เราสังเกตวัตถุที่อยู่ไกลมากๆ มันก็เหมือนเรามองย้อนเวลากลับไปในอดีตถูกไหมครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เหมือนเราดูภาพอดีตเพราะแสงมันเพิ่งเดินทางมาถึงเรา
ครับ แสงจากเจ็ตตัวนี้เนี่ย มันเดินทางมาหาเราเป็นหมื่นล้านปี แปลว่าภาพที่เราเห็นคือภาพของมันตอนที่เอกภพยังแบบว่าอายุไม่ถึงพันล้านปีเลยด้วยซ้ำ
โอ้พันล้านปีแรกเอง ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่เลยครับ ตามโมเดลมาตรฐานหรือความเข้าใจเดิมๆของเราเนี่ย การที่หลุมดำมวลหยวดยิ่งมันจะโตขึ้นมาจากการค่อยๆ ดูดกลืนมวลสารรอบๆตัวมันที่เรียกว่ากระบวนการ accretion นะครับ
ค่ะ accretion
จนมันมีพลังมากพอที่จะขับเคลื่อนเจ็ตขนาดยักษ์แบบนี้ได้เนี่ย มันมันควรจะใช้เวลานานกว่านั้นมากๆครับ นานกว่าพันล้านปีแรกแน่ๆ
อ๋อ
การค้นพบนี้มันเลยเหมือนมาตั้งคำถามกับเราว่า เอ๊ะ หรือว่าหลุมดำพวกนี้มันโตเร็วผิดปกติ หรือว่ามันมีวิธีเกิดมาก็โตเลยตั้งแต่แรกหรือเปล่า
โห เกิดมาก็โตเลยเหรอคะ แสดงว่าเราอาจจะต้องคิดใหม่เรื่องกลไกการเกิดหลุมดำยักษ์ในยุคแรก ๆ ไปเลยสิคะ หรือว่ามันมีปัจจัยอื่นที่เราไม่เคยคิดถึง เช่นแบบชนกันรวมกันของหลุมดำเล็ก ๆ หลาย ๆ อัน หรือว่ามีวิธีพิเศษอะไรอีกไหมคะ
เอ่อเป็นไปได้หมดเลยครับ คือมันเปิดประเด็นให้เราคิดถึงกลไกอื่น ๆ ที่อาจจะเร่งการเติบโตได้จริง ๆ อย่างที่ว่ามาเลยการชนรวมกันของหลุมดำโดยตรง หรือแม้แต่แนวคิดที่ว่ามันอาจจะเกิดจากกลุ่มก๊าซมวลมหาศาลมาก ๆ ที่ยุบตัวลงไปตรง ๆ เลย
ยุบตัวตรง
ครับ ที่เรียกว่า direct collapse คือยุบกลายเป็นหลุมดำขนาดใหญ่ได้เลยตั้งแต่ต้นไม่ต้องเริ่มจากดาวฤกษ์เหมือนปกติ
ๆ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ซึ่งคำถามสำคัญที่ตามมาเลยก็คือ แล้วกระบวนการไหนกันแน่ล่ะ ที่ทำให้หลุมดำพวกนี้มันใหญ่ขนาดนี้ได้ แล้วก็ปล่อยพลังงานออกมาได้รุนแรงรวดเร็วขนาดนั้น ในสภาพแวดล้อมของเอกภพยุคแรกเริ่ม ซึ่งมันมันต่างจากปัจจุบันเยอะมากนะครับ
สรุปสั้นๆ อีกทีนะคะ ก็คือการค้นพบเจ็ตวิทยุขนาดยักษ์ในเอกภพยุคแรกเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องขนาดที่แบบโหอลังการน่าทึ่งเฉยๆ
ครับ ไม่ใช่แค่นั้น
แต่มันเหมือนเป็นการเปิดหน้าต่างบานใหม่เลยที่ชี้ให้เห็นว่ากระบวนการสร้างโครงสร้างใหญ่ ๆ หรือว่าหลุมดำมวลยวยิ่งเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้เร็วกว่าที่เราเคยคาดกันไว้มาก ๆ มันเปลี่ยนมุมมองเรื่องไทม์ไลน์เรื่องลำดับการเกิดโครงสร้างในจักรวาลไปพอสมควรเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เป็นการค้นพบที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อด้วยนะครับว่า เอ๊ะ แล้วมันยังมีโครงสร้างหรือปรากฏการณ์อะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้อีกไหม ที่มันซ่อนตัวอยู่ในความมืด ความห่างไกลของเอกภพยุคแรก ๆ โน้น
อือฮึ
รอคือเราเจอ
รอให้เทคโนโลยีในอนาคตไปค้นพบ หรือบางทีนะครับกระบวนการพื้นฐานต่างๆ ที่เราคิดว่าเรารู้จักดีในปัจจุบันเนี่ย พอไปอยู่ในยุคเริ่มต้นของจักรวาลจริง ๆ มันอาจจะทำงานแตกต่างไป หรือมันอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราเคยคิดไว้ก็ได้ค่ะ
น่าคิดมาก ๆ เลยครับ เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปจริง ๆ ครับ